สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FFF และนี่คือรายการคนตกงานมาเล่าเรื่อง แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอเสนอตอน
เขตป่า อาถรรพ์ หลังจากไกลกับตากล้องนามว่าสน เดินเข้าป่าเพื่อหาจุดถ่ายคลิปเอาชีวิตรอด จนกระทั่งทั้งสองมั่นใจแล้วว่า พวกเขาเข้ามาลึกพอสมควรแล้ว ไกลจึงหันหน้ากลับไปมองสน แล้วเขาก็บอกกับสนไปว่า
ข้าว่าเราเข้ามาลึกพอสมควรแล้วนะ ข้าว่าเรามาเริ่มถ่ายกันตรงนี้เลยจะดีกว่านะ
เมื่อนายสนที่ได้ยินแบบนั้น เขาจึงเตรียมกล้องพร้อมกับชูนิ้วขึ้นมา นับนิ้วถอยหลังให้จังหวะกับไกลผู้เป็นพิธีกร และเขาก็ได้พูดขึ้นว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมไกลนะครับ นักลุยป่า วันนี้ผมจะมาพาคุณผู้ชม มาเอาชีวิตรอดกันในป่าดงดิบแห่งนี้ เป็นเวลา2 วัน 1 คืนครับ โดยมีดเพียงเล่มเดียวเท่านั้น มาดูกันว่าผมจะมีวิธีเอาชีวิตรอดยังไง ตามมาดูกันเลยนะครับ ไป ลุยกัน
หลังจากที่ไกลนั้นพูดเปิดคลิปเสร็จ จึงก้าวเท้าแหวกพงหญ้าหลบต้นไม้เข้าไปในป่า ก่อนจะหันมาพูดกับคนดูอีกรอบ
ก่อนอื่นตอนนี้ผมคงต้องหาที่ทำเลสร้างที่พักกันก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการหามันก็จะต้อง ไม่อยู่ในบริเวณที่มันรกทึบจนเกินไป ตรงนั้นจะได้ไม่มีงู หรือว่าเลือกใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ที่บนยอดนั้นน่ะ มันมีกิ่งก้านผุๆหรือว่ามันใกล้จะหัก มันจะทำให้เราลงไปนอนไม่ได้ อีกอย่างและอีกอย่างเลยนะครับ เราต้องไม่สร้างที่พักขวางทางเดินของสัตว์ หรือติดกับพื้นที่ใกล้กับลำธารนะครับ เพราะว่ามันจะ ไปรบกวนเอาพวกสัตว์ที่มากินน้ำตอนกลางคืนได้ หรือว่าถ้าเกิดเจอถ้ำก็ไม่ว่าจะเป็นถ้ำเล็กหรือถ้ำใหญ่ ก่อนเข้าไปเนี่ย เราก็ต้องโยนหินเข้าไปถามทางกันก่อน เพื่อเช็คดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนั้นไหม พร้อมกับเรานั้นน่ะต้องสำรวจร่องรอยเท้าของสัตว์ไปด้วย บริเวณปากถ้ำอ่ะ ก่อนจะเข้าไปดูนะครับ ต่อไปเอาเป็นว่าตามผมมาดูเลยละกัน ว่าผมเนี่ยจะสร้างที่พักกันตรงไหน แล้วก็เป็นพื้นที่อย่างไร ไปกันครับ
หลังจากที่ไกลนั้นพูดโม้เสร็จแล้ว ถึงก้าวเท้านำตากล้องเดินเข้าไปพบกับต้นไม้ต้นหนึ่ง มองจากสายตาดูจะสูงเกินไป ขนาดลำต้นก็กำลังพอดี บรรยากาศรอบๆโปร่งโล่งสบาย ตรงนี้มีลำธารเล็กๆไหลอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้น บวกกับว่ามีขอนไม้แห้งๆล้มใกล้กับโคนต้นไม้อยู่ ไกลจึงเลือกที่จะสร้างห้างเอาไว้ตรงนี้ เขาใช้กิ่งไม้แห้งที่อยู่ตรงนี้โดยไม่ต้องไปหาฟืนไกลหลังจากที่ไกลตัดสินใจแล้วนั้น จึงหันมาบอกกับคนดูไปอีกว่า
นี่ทุกคนผมเจอจุดจะสร้างที่พักแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า ตรงต้นไม้ต้นนี้น่ะมันมีความใหญ่อยู่ประมาณนึง แล้วก็ไม่สูงหรือว่าเตี้ยจนเกินไป ด้านบนของมันน่ะโล่งไม่มีกิ่งไม้ที่มันเป็นอันตรายต่อเราเลยล่ะครับ สรุปว่าตอนนี้น่ะ ผมจะสร้างห้างไว้ที่ต้นไม้ต้นนี้ แถมตรงนี้ก็มีลำธารเล็กๆ ให้สำหรับเดินเข้าไปดื่มหรือว่าล้างหน้าทำอาหาร พวกเราสามารถใช้มันประทังชีวิตได้ งั้นผมเลือกตรงนี้เลยละกัน
เมื่อไกลพูดจบแล้วจึงเดินนำตากล้องไปหากอไผ่ ระหว่างที่เดินไปท่ามกลางพงไผ่แห่งนี้ เพื่อที่เขาจะไปเอาไม้มาทำห้างนั้น เขาก็จะได้ยินเสียงแมลงและสัตว์รวมถึงนกนานาชนิด พากันขับเสียงร้องออกมา โดยที่มีสายลมพัดเอาความเย็นเข้ามากระทบกับผิวกายของทั้งสองหนุ่ม กระทั่งทั้งสองคนเดินมาถึงเดินดินแห่งหนึ่ง ก็พบว่ามีกอไผ่ขึ้นเต็มไปหมดทั่วบริเวณแห่งนี้ไกลจึงลงจากเนิน โดยที่มีสนเดินตามถ่ายบรรยากาศรอบๆมาอย่างกระชั้นชิด แต่ทว่าในจังหวะที่ไกลกำลังเดินไปหากอไผ่นั้น จู่ๆก็มีเสียงของตัวอะไรบางอย่างกำลังวิ่งมาทางเขา คนทั้งคู่จึงหยุดเดิน พร้อมกับหันไปมองจ้องทางต้นเสียงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพบว่าตัวที่วิ่งมาหาก็คือพี่ใหญ่แห่งพงไพร นั่นก็คือช้างป่าตัวเต็มวัย มันกำลังวิ่งตกมันแหวกพงไพรมา มันเหยียบไม้ยืนต้นเล็กๆและพงหญ้าจนแตกหักกระจายแหวกเป็นสองฝั่ง มันนั้นวิ่งตรงมาทางเขา เมื่อสองหนุ่มเห็นท่าไม่ดีจึงหยุดถ่าย พร้อมกับเก็บกล้องใส่กระเป๋าก่อนจะใส่เกียร์หมา เขาวิ่งฝ่าพงไพรหนีช้างป่าตกมันตัวนี้ตามกันไปติดๆ เมื่อคนทั้งคู่วิ่งกันได้มาสักพักหนึ่ง ในตาทั้งสี่ของทั้งสองคนก็เห็นแม่น้ำอยู่ข้างหน้า ในเวลานี้ไกลกับสนไม่สนใจอะไรแล้ว เขาทั้งคู่กระโดดลงไปในน้ำแบบไม่คิดชีวิต พร้อมกับใช้แรงทั้งหมดที่มีว่ายข้ามฝั่งไปอีกแม่น้ำฝั่งหนึ่ง เพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อคนทั้งคู่ขึ้นฝั่งได้แล้วนั้น ไกลกับสนจึงวิ่งกันต่อไป แต่เนื่องจากเจ้าช้างป่ามันก็ไล่ตามมา จนเขาต้องวิ่งต่อไปแบบไม่คิดชีวิต เขาทั้งคู่ผ่านป้ายไม้กระดานที่เขียนว่าป่าอันตรายห้ามเข้า แต่ในเวลานั้นความกลัวตายของทั้งสองคน มันมีมากจนไม่อยากกล้าที่จะหยุดอ่าน โดยที่สองหนุ่มนั้นไม่รู้เลยว่าข้างหน้าหนทางของเขานั้น ที่คนทั้งสองกำลังจะต้องเผชิญ มันไม่ใช่ป่าปกติ แต่เป็นป่าที่ชาวไพรนั้นเรียกว่าป่าอาถรรพ์ นายไกลที่เห็นต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างหน้า เขาจึงตัดสินใจหยุดวิ่งพร้อมกับใช้สองมือปีนป่ายขึ้นไปบนลำต้น ก่อนที่จะพยักหน้าเรียกสนเพื่อนของตนที่กำลังวิ่งตามมาติดๆให้รีบปีนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างๆกันนั้น หวังจะใช้ต้นไม้หลบสายตาช้างป่าตัวนี้ให้ได้ จนกระทั่งทั้งสองคนใช้เวลาไม่นานก็ขึ้นมาอยู่ที่กลางลำต้นของต้นไม้ใหญ่ ตอนนี้คนทั้งคู่สภาพเปียกโชกไปด้วยเหงื่อทั้งตัว พร้อมกับเหนื่อยหอบจนแทบหายใจไม่ทัน เวลาผ่านไปได้สักพัก สนที่อยู่ต่ำกว่าไกลก็เห็นว่าช้างป่าตัวนั้นวิ่งผ่านเลยไปไกลแล้ว เขาจึงค่อยๆปีนลงมาจากลำต้น ก่อนที่ไกลจะปีนลงตามมาติดๆ กระทั่งเท้าของทั้งสองคนนั้นแตะลงถึงที่พื้น เมื่อทั้งสองลงมาถึงพื้นแล้วนั้น ไกลกับสนก็หันไปมองผืนป่าที่ไม่ค่อยคุ้นชินตรงนี้ เขาจึงหันมาถามเพื่อนด้วยความใจร้อนไปว่า
เอายังไงดีต่อละทีนี้ เพราะช้างตัวเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราหลงป่ากัน หาทางกลับยังไงกันดีล่ะวะเพื่อน
เราก็เดินย้อนทางเดิมไงล่ะเพื่อน แต่ตอนนี้น่ะมันใกล้เย็นแล้ว ข้าว่าหาที่พักกันก่อนจะดีกว่า
ไกลบอกกับเพื่อนหลังจากที่เงยหน้ามองท้องฟ้าใกล้จะเย็นลงทุกทีในขณะนี้ ไกลเดินนำเพื่อนพร้อมกับแกะรอยเท้ามุ่งหน้าตรงไปยังที่คนทั้งสองนั้นวิ่งมา ไกลที่พอจะรู้วิธีเอาตัวรอดในป่า นั่นก็มาจากการที่เขาเกิดเป็นหลานของอดีตนายพรานที่มีนามว่าจัน พรานจัน พรานยอดฝีมืออันเก่งกาจผู้เป็นคนสอนวิชาให้แก่ไกล บวกกับว่าพรานจันนั้นเคยพานายไกลเข้าป่าในสมัยที่เขายังเป็นเด็ก ขณะที่ไกลกำลังสับสน กำลังจะเดินย้อนกลับไปทางเดิม จู่ๆก็มีอะไรบางอย่าง ดลจิตดลใจของทั้งสอง ให้เดินตรงไปเรื่อยๆ จนพวกเขาเดินมาหยุดในที่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่หนาทึบ ความวังเวงไร้สัตว์เสียงร้องบวกกับอากาศที่เย็นเยือก นั่นมันทำให้สองหนุ่มนั้นรู้สึกไม่ค่อยดี เมื่อกวาดสายตามองไปเห็นต้นตะเคียนที่มีอยู่มากมาย เมื่อสนกับไก่นั้นรู้ว่า พวกเขาทั้งคู่นั้นหลงมาในดงต้นตะเคียนเสียแล้ว สองหนุ่มทั้งคู่จึงตัดสินใจพยายามจะเดินย้อนกลับ แต่ในเมื่อทั้งสองเดินมาได้สักพักหนึ่ง พวกเขาก็รู้สึกแปลกๆนายไกลนั้นสับสนจึงหันไปมองรอบๆก่อนจะตกใจ เมื่อเขาทั้งสองคนนั้นพบว่าพวกเขานั้นวนกลับมาที่จุดเดิม มันเป็นแบบนี้อยู่ถึง3 รอบ และก่อนที่สองหนุ่มจะรู้สึกเหมือนว่ามีในตาบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่และดวงตาพวกนั้นก็มีไม่ต่ำกว่า10ดวงมันจ้องอยู่ทั่วบริเวณดงตะเคียนแห่งนี้ สนกับไกลสองหนุ่มตอนนี้เขารู้สึกกลัวมากจึงเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ค่อยๆเย็นลงอย่างช้าๆ
ข้าว่าขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเขาเถอะแล้วขอให้ท่านช่วยให้ชีวิตของเราปลอดภัย แล้วก็ขอให้ ท่านนะปล่อยเราไปเสียด้วยนะ
แต่ยังไม่ทันที่ไกลจะตอบเพื่อนก็มีเสียงผู้หญิงลอยเข้ามาในหูเขาทั้งสองคนพร้อมกับสายลมอันเย็นเยือกได้ยินเสียงแว่วมาว่า
กูไม่ให้พวกมึงออกไปจากที่นี่หรอก <laughs>
นั่นมันทำให้สองหนุ่มที่มีความกลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเมื่อได้ยินเสียงพูดและเสียงหัวเราะอันน่าสะพรึงกลัวแบบนั้น ก็ถึงกับหันมากอดกันแน่นนั่นมันมาพร้อมกับอาการมือเท้าปากสั่นกลัว ท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบสงบมันน่าวังเวงจนขนลุกตั้ง ก่อนที่ทั้งสองจะตั้งสติค่อยๆหันมองหารอบเพื่อที่จะมองหาทางออกแต่ในขณะที่สายตากำลังกวาดไปอยู่นั้น จู่ๆหางตาของสนก็เหลือบไปมองเห็นผู้หญิงผมยาวหน้าตาสะสวยเธอนั้นห่มสบายสีเขียวกำลังยืนอยู่ใกล้ๆกับต้นตะเคียนสนที่จ้องมองด้วยความตกตะลึงในความสวยแต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพักใบหน้าของหญิงงามก็แปรเปลี่ยนเป็นหน้าเละทำให้สนนั้นถึงกับต้องผงะ เขาทรุดลงไปนั่งก้นจำเบ้าข้างๆกับไกลที่กำลังยืนมองหาทางออกและก่อนที่ไกลนั้นจะหันกลับมามองเห็นใบหน้าของผีนางตะเคียนตนนี้ และนางตะเคียนตนนี้ก็ยืนจ้องเขม็งมาที่เขาทั้งสองคนโดยใบหน้าเละที่มีหนอนชอนชัยส่งแววตาอาฆาตและเธอก็พูดออกมาว่า
ฉันสวยไหมจ๊ะ
โอ้ว้าวหุ่นดี แต่เฮ้ยหน้าไม่สวยเลยว่ะ
เมื่อนางตะเคียนได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับกรีดร้องดังแผดสนั่น เธอนั้นส่งลมพายุพัดเอาเศษกิ่งไม้กระเด็นเข้าใส่สนกับไกลจนกระทั่งทั้งสองคนต้องหลับตาเอามือปัดป้อง และขาของทั้งสองคนก็ถูกอะไรเข้ามาพันบางอย่าง นั่นมันคือเส้นผมของนางตะเคียนมัดเอาไว้ ด้วยความไม่รู้ของไกลเขาคิดว่ามันเป็นเถาวัลย์ไกลจึงหยิบเอามีดขึ้นมาตัดให้มันออกจากขาของตนเอง
พวกมึงกล้าดียังไงมาตัดผมของกู
สนที่กำลังยืนอยู่ข้างไกลถูกเส้นผมของนางตะเคียนลากตัวสนเข้าไปหานางที่เธอนั้นยืนจังก้าอยู่ตรงนั้น เสียงร้องขอความช่วยเหลือจากสนทำให้ไกลที่พอจะมีวิชาอยู่บ้างนั้น ได้หาทางช่วยเพื่อนของเขาไกลจึงลืมตาพร้อมกับหยิบมีดบริกรรมคาถาเขาว่าไปตามที่พรานจารปู่ของเขานั้นสอนมาก่อนจะใช้มีดอาคมนั้นตวัดตัดเถาวัลย์ที่มันเปรียบเสมือนเส้นผมของนางไม้จนขาดวิ่น ก่อนที่ไกลนั้นจะถือมีดของพรานจันยืนประจันหน้ากับผีนางตะเคียนที่ต่างแต่ละนางก็ทยอยลอยเข้ามาพร้อมกับแสดงอิทธิฤทธิ์เธอหลอกหลอนจนทำให้ทั้งสองคนต้องวิ่งหนี เมื่อนางตะเคียนเห็นชายฉกรรจ์ทั้งสองกำลังวิ่งหนีจึงไล่ตามมาอย่างติดๆทั้งสองหนุ่มวิ่งก้มหน้าผ่านนางตะเคียนที่กำลังหลอกหลอนอยู่ใต้ต้นไม้แทบทุกต้น พร้อมกันนั้นพวกเธอก็ส่งเสียงหัวเราะอันโหยหวน มันดังออกมาจากต้นตะเคียนทั่วทุกสารทิศ เมื่อทั้งคู่วิ่งมาถึงลำธารสายหนึ่งก่อนที่พวกเขานั้นจะลงน้ำเพียงแค่เท้าแตะสายน้ำเท่านั้นบรรดานางตะเคียนจึงหยุดนิ่งแค่บริเวณต้นตะเคียนก่อนจะถึงลำธารต้นสุดท้ายพร้อมกับจ้องมองมายังไกลกับสนด้วยความโกรธเคืองอยู่ชั่วครู่ก่อนที่พวกเธอนั้นจะค่อยๆหายไป สองหนุ่มสนกับไกลจึงข้ามลำธารมาอีกฟากหนึ่งเพื่อเอาชีวิตรอดจากดงตะเคียน กระทั่งทั้งสองวิ่งข้ามลำธารมาจนถึงอีกฟากฝั่งหนึ่งแล้วก่อนจะหันไปมองดงตะเคียน โดยมีนางตะเคียนอยู่ที่อีกฝั่ง โดยที่พวกเธอนั้นพยายามข้ามมาหาพวกเขาแต่ก็ถูกบางอย่างนั้นขวางเอาไว้ สนกับไกลที่อยู่ในอาการขวัญผวาพวกเขาหลอนจนเดินขาสั่นเข้าไปในป่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาที่พักให้หายเหนื่อยบวกกับก่อกองไฟกระทั่งพวกเขามาเจอกับต้นไม้ใหญ่ก่อนจะหลับลงไปภายในค่ำคืนนี้
ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันต่อในตอนต่อไป ขอบคุณครับ
ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านที่ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟ สำหรับตอนต่อไปอดใจรอกันอีกสักนิดนะครับกำลังรีบทำกันเต็มที่และสำหรับท่านที่สนใจสนับสนุนทีมงานจะเลี้ยงค่าข้าวมันไก่สักจานก็สนับสนุนกันมาได้ที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณครับ